สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทวิเคราะห์จากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์มานำเสนอครับ วาระแห่งชาติ สตง.หรือโตโน่ กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ไม่น้อยสำหรับข่าวของดาราดังอย่างโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ ที่คบหาสมาคมกับดาราสาวนิชา ณัฐนิชาดังวัฒนาวนิช แต่กลับแอบไปแซบกับมายพัชรบุตรฤทธิ์ชู ที่มีเพชรเป็นแฟนอยู่ จนถูกตั้งคำถามว่า เรื่องราวใหญ่โตถึงขั้นนำเสนอประหนึ่งเป็นวาระแห่งชาติอย่างนั้นเชียวหรือ ที่สำคัญคือ ถ้าจะว่าไปแล้วเป็นเรื่องราวของโตโน่ ก็ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรเลยแม้แต่น้อยถือเป็นเรื่องส่วนตัวเสียด้วยซ้ำ ด้วยทั้งฝ่ายโตโน่นิชาหรือมายเพชร ก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยาแต่อย่างใด เป็นเพียงแค่แฟนซึ่งหมายความว่าอาจจะตัดสินใจเปลี่ยนสถานะเมื่อไหร่ก็ได้ ทั้งนี้เหตุผลเดียวที่โตโน่โดนรุมสหบาทาจากทุกทิศทุกทาง ก็น่าจะเป็นเพราะปัจจัยเดียวคือความขี้เก๊กอันทำให้คนหมั่นไส้ก็เท่านั้น ยิ่งรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยอดีตเพลย์บอยตัวพ่อที่กระโดดมาจัดเต็มอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งออกลูกโชว์เหนือสอนโตโน่ ก็ยิ่งเกิดคำถามว่า ทำไมถึงต้องนำเสนอต่อเนื่องหลายวันพร้อมทั้งล้วงแคะแกะเกาในทุกมิติ จนเกิดคำถามว่าต้องลงลึกกันถึงขนาดนั้นเชียวหรือ จริงอยู่ แม้รายการโหนกระแสจะมุ่งเน้นเรื่องชาวบ้านเป็นสำคัญ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยนำเสนอเรื่องใหญ่ๆระดับชาติเสียเมื่อไหร่ ที่สำคัญต้องบอกว่า ในห้วงเวลาเดียวกันกับกรณีของโตโน่มาย ก็มีอภิมหาโครงการที่ต้องตรวจสอบและติดตามอย่างใกล้ชิด นั่นคือการเสาะแสวงหาความจริงเกี่ยวกับการพังถล่มของอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่ ที่ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก ซึ่งณเวลานี้ การค้นหาผู้สูญหายจากเหตุอาคารถล่มก็ยังดำเนินการไม่เสร็จสิ้น ท่ามกลางการเฝ้ารอของญาติพี่น้องอย่างใจจดใจจ่อ ทำไมรายการโหนกระแสและหนุ่มกรรชัยถึงไม่ตรวจสอบให้เข้มข้นในทุกมิติอย่างต่อเนื่องเหมือนกับกรณีโตโน่ ทั้งๆที่ถือเป็นรายการที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดรายการหนึ่งของประเทศไทย และสามารถก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ จะบอกว่าสังคมไม่สนใจก็คงไม่ใช่ เพราะถ้าติดตามความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลออนไลน์ เรื่องอาคารสตง.ถล่มก็ยังเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมาก นอกจากนั้น จากการตรวจสอบข้อมูลก็พบว่า มีเรื่องฉาวโฉ่ที่อยู่เบื้องหลังซากตึกสตง.ถล่มออกมามากมาย โดยเฉพาะหลังจากที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ รับเรื่องคดีผู้ถือหุ้นแทนหรือนอมินีเป็นคดีพิเศษ ก็เดินหน้ารวบรวมพยานหลักฐานในการดำเนินคดีกับบริษัท China Railway Number 10 ประเทศไทยจำกัด และบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน 2 บริษัทรับเหมาก่อสร้างยักษ์ใหญ่ เรื่องที่ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อเรื่องแรกก็คือ การที่นายสมเกียรติชูแสงสุข เดินทางไปลงบันทึกประจำวันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และต่อด้วยเข้าให้ข้อมูลกับ DSI ว่า ตนเองถูกปลอมลายเซ็นในเอกสารแก้ไขแบบปล่องลิฟต์ของอาคารสตง.เรื่องที่ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อเรื่องที่2คือการที่นายพิมลเจริญยิ่ง อายุ 85 ปี วิศวกรของบริษัท My Heart ประเทศไทยจำกัด ที่รับผิดชอบงานออกแบบอาคารสตง.ออกมาให้ข้อมูลว่า ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับการออกแบบอาคารดังกล่าว แม้ว่าปรากฏชื่ออยู่หราก็ตามที โดยโบ้ยให้ไปสอบถามข้อเท็จจริงกับทางบริษัท My Heart เอาเอง เรื่องที่ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อเรื่องที่3ก็คือ การที่นายสุทธิพงษ์บุญนิธิ รองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ออกมายอมรับหน้าตาเฉย ในระหว่างการชี้แจงต่อกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณว่า สตง.เข้าใจว่า ผู้ดำเนินการก่อสร้างเป็นบริษัทอิตาเลียนไทยเป็นหลัก ไม่ใช่บริษัท China Railway Number 10 ที่เข้ามาก่อสร้างจนเกิดเหตุตึกถล่มขึ้น เรื่องที่ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเรื่องที่4ก็คือ การที่นายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาส อดีตผู้ว่าสตง.ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ตึกสตง.จตุจักรที่ถล่มเป็นเพราะผมเลือกฮวงจุ้ยไม่ดีเองต้องขออภัยด้วย นอกจากนี้ยังมีการออกมาเปิดเผยความอื้อฉาวของตึกสตง.เกี่ยวกับรายการจัดซื้อจัดหาคุรุภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์ สุขภัณฑ์ ไฟระย้าหรือแชนเดเลียอันมหึมาที่มีราคาแพงหรูหราเกินความจำเป็น รวมทั้งการใช้สอยพื้นที่ทำห้องสันทนาการ ห้องรับรองที่เวอร์วังอลังการ ดังที่เพจ CSILA นำภาพจากแบบก่อสร้าง 3 มิติ แสดงให้เห็นว่าในอาคารแห่งใหม่ของสตง.มีห้องคล้ายโรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่ พร้อมเก้าอี้เรียงแถวแบบโรงหนังรองรับผู้ชมกว่า 200 ที่นั่งเลยทีเดียว คำถามที่ดังอื้ออึงตามมาก็คือ นี่คืองบประมาณเพื่อประชาชนหรือเพื่อความสบายของผู้มีอำนาจ และทำไมหน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบความโปร่งใสของรัฐ แต่กลับมีความฟุ่มเฟือยซ่อนอยู่ในงบของตัวเอง ไม่นับรวมถึงการจับโป๊ะเรื่องเหตุผลที่ต้องสร้างอาคารสูงขนาด 30 ชั้น ซึ่งสร้างใหญ่เกินไปเมื่อเทียบกับผู้ใช้งานในตึก เพราะสตง.เป็นผู้ออกมาแถลงเองว่า จะมีการสร้างตึกใหม่มาทดแทนตึกเก่า ที่พังถล่มไปโดยลดพื้นที่ลดลงและมีความสูงไม่เกิน 10 ชั้น ซึ่งก็แปลว่า จริงๆแล้วสตง.ไม่ต้องสร้างตึกใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้นก็ได้ นี่ต่างหากคือวาระแห่งชาติของประเทศนี้ที่แท้จริง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ